บัดนี้ท่านทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย ได้เสียสละละเวลาอันมีค่า มาศึกษาในทางพระพุทธศาสนา นี่เป็นกิจ ส่วนตัวสำคัญ ทางพุทธศาสนา แปลว่า ทางคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอน ให้สัตว์โลกทั้งหมด ละชั่วโดยกายวาจาใจ ทำความดีด้วยกายวาจาใจ ทำใจให้ใส สามข้อนี้แหละ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ยืนยันเหมือนกันหมด เหตุนั้น ท่านทั้งหลาย เมื่อตั้งใจ มั่นลงในพระพุทธศาสนาเช่นนี้ ก็เพื่อจะทำใจของตน ให้ดีตามประสงค์ของทางพุทธศาสนา การที่จะทำใจให้ดีนี้ <coughs> มีบาลีเป็นตำรับตำราว่า ทเวเมภิกขเววิชชาภาคิยา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิชามีสองอย่าง กตเมทเว สองอย่างอะไรบ้าง สมโถจะ สมถะ ความสงบระงับอย่างหนึ่ง วิปัสสนาจะ วิปัสสนาความเห็นแจ้ง อย่างหนึ่ง สมโถภาวิโตกิมัฏฐมนุโพติ สมถะ เป็นขึ้นแล้วต้องการอะไร จิตตังภาวิยติต้องการให้จิตเป็นขึ้น จิตตังภาวิตังกิมัฏฐมนุโพติจิตเป็นขึ้นแล้วต้องการอะไร โยราโคโสปหิยติ ความกำหนัดยินดีอันใดที่มีอยู่กับจิตใจความกำหนัดยินดีอันนั้นก็หมดไป ด้วยสมถะความสงบระงับ วิปัสสนาภาวิตากิมัฏฐมนุโพติ วิปัสสนาเป็นขึ้นแล้วต้องการอะไร ปัญญาภาวิยติต้องการทำปัญญาให้เป็นขึ้น ปัญญาภาวิตากิมัฏฐมนุโพติปัญญาเป็นขึ้นแล้วต้องการอะไร ยาวิชาสาปยติ ความไม่รู้จริงอันใดมีอยู่กับจิตใจความไม่รู้จริงอันนั้นหมดไป ด้วยความเห็นแจ้งคือวิปัสสนา ทางพุทธศาสนามีวิชาสองอย่างนี้แหละเป็นข้อสำคัญนัก บัดนี้ ท่านทั้งหลายที่เสียสละเวลามา ก็เพื่อมาเรียน สมถะวิปัสสนาทั้งสองอย่างนี้ สมถะ เป็นวิชาเบื้องต้น พุทธศาสนิกชน ต้องเอาใจใส่ คือ แปลความว่าสงบระงับใจ เรียกว่าสมถะ วิปัสสนา เป็นขั้นสูงกว่าสมถะ ซึ่งแปลว่าเห็นแจ้ง เป็นธรรมเบื้องสูง เรียกว่าวิปัสสนา สมถะวิปัสสนาสองอย่างนี้ เป็นธรรมอันสุขุมลุ่มลึกในทางพระพุทธศาสนา ผู้พูดนี้ได้ศึกษามา ตั้งแต่บวช พอบวชออกจากโบสถ์แล้วได้วันหนึ่งรุ่งขึ้นวันนึงก็เรียนทีเดียวเรียนสมถะทีเดียว ไม่ได้หยุดเลย จนกระทั่งถึงบัดนี้ บัดนี้ทั้งเรียนด้วยทั้งสอนด้วย ในฝ่ายสมถะวิปัสสนาทั้งสองอย่างนี้ สมถะมีภูมิแค่ไหน สมถะ มีภูมิสี่สิบ กสิณสิบอสุภสิบอนุสติสิบ อาหาเรปิตุลสัญญาธาตุวัฏฐานรูปฌานสี่รูปฌานสี่ทั้งสี่สิบนี้เป็นภูมิของสมถะ วิปัสสนามีภูมิหก ขันธ์ห้าอายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสองอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทธรรมะ ปฏิจจสมุปบาทธรรม ธรรมอาศัยซึ่งกันและกันเกิดขึ้นดับไป ทันอาธรรมอาศัยซึ่งกันและกันเกิดขึ้น นี่เป็นภูมิของวิปัสสนา ภูมิสมถะภูมิวิปัสสนาทั้งสองนี้ เป็นตำรับตำรา ในทางพระพุทธศาสนาได้ใช้กันสืบมา แต่ภูมิของสมถะ ที่เราจะเพิ่งเรียนต่อไป เริ่มต้น ต้องทำใจให้หยุด จึงจะเข้าภูมิของสมถะได้ ถ้าทำใจหยุดไม่ได้ก็เข้าภูมิสมถะไม่ได้สมถะก็แปลว่าสงบแปลว่าระงับแปลว่าหยุดแปลว่านิ่ง ต้องทำใจให้หยุด ใจของเราน่ะอะไรที่เรียกว่าใจ เห็นอย่างหนึ่งจำอย่างหนึ่งคิดอย่างหนึ่งรู้อย่างหนึ่ง สี่อย่างนี้ รวมเข้าเป็นจุดเดียวกัน นั่นแหละเรียกว่าใจ อยู่ที่ไหน อยู่ในเบาะน้ำเลี้ยงหัวใจ คือ ความเห็น อยู่ที่ท่ามกลางกาย ความจำอยู่ท่ามกลางเนื้อหัวใจความคิดอยู่ท่ามกลางดวงจิต ความรู้อยู่ท่ามกลางดวงวิญญาณ เห็นจำคิดรู้สี่ประการนี้ หมดทั้งร่างกาย ส่วนเห็นเป็นต้นของรู้ ส่วนจำเป็นต้นของเนื้อหัวใจ ส่วนคิดเป็นต้นของดวงจิตส่วนรู้เป็นต้นของดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณเท่าดวงตาดำข้างใน อยู่ในกลางดวงจิตดวงจิตเท่าดวงตาดำข้างนอกอยู่ในกลางเนื้อหัวใจ ดวงจำ กว้างออกไปอีกหน่อยหนึ่ง เท่าดวงตาทั้งหมด ดวงเห็นอยู่ในกลางกาย โตกว่าดวงตาออกไป นั่นเป็นดวงเห็น ดวงเห็นนั่นแหละธาตุเห็นมันอยู่ศูนย์กลางดวงนั้น นั่นแหละเรียกว่าเห็น เห็นมันอยู่ในธาตุเห็นนั่น ดวงจำ ธาตุจำมันอยู่ในศูนย์กลางดวงนั้น ความจำอยู่ที่นั่น ดวงคิด ธาตุคิดมันอยู่ศูนย์กลางดวงนั้น ดวงรู้ธาตุรู้มันอยู่ศูนย์กลางดวงนั้น เห็นจำคิดรู้สี่อย่างนี้แหละ เอาเข้ามารวมจุดเดียวกันเรียกว่าใจ ของยากอย่างนี้เห็นไหมล่ะ คำที่เรียกว่าใจนั่นแหละ เวลานี้ เรานั่งอยู่นี่ สอดไปถึงบ้านก็ได้ สอดไปถึงนรกก็ได้ สอดไปถึงสวรรค์ก็ได้ <coughs> สอดไปถึง <coughs> นิพพานก็ได้ สอดไปสอดใจไปได้ มันลึกซึ้งอย่างนั้นเห็นไหมล่ะใจ แต่ว่ามันรู้แคบมันก็สอดไปได้แคบถ้ารู้กว้างสอดไปได้กว้าง รู้ละเอียดสอดไปได้ละเอียดรู้หยาบสอดไปได้ละเอียดสอดไปได้หยาบ แล้วแต่ความรู้ของมัน ความเห็นของมันสำคัญมาก คำที่เรียกว่าใจนี่แหละ เราต้องบังคับให้หยุดเป็นจุดเดียวกัน เห็นจำคิดรู้สี่อย่างต้องมารวมหยุดเป็นจุดเดียวกันอยู่กลางกายมนุษย์ มาหยุดเป็นจุดเดียวกันอยู่กลางกายมนุษย์สะดือทะลุหลัง ขวาทะลุซ้าย กลางกักข้างใน สะดือทะลุหลัง เป็นได้กลุ่มไปเส้น ตึงขวาทะลุซ้าย เป็นได้กลุ่มไปเส้นหนึ่งตรงกันตึง ตึงทั้งสองเส้น ตรงกลางมาจดกัน ที่กลางจดกันนั่นเราเรียกว่ากลางกัก กลางกักนั่นแหละถูกกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ใสบริสุทธิ์เท่าฟองไข่แดงของไก่ ถูกกลางดวงพอดี ที่สอนให้เอาพระของขวัญไปจดไว้กลางดวงนั่นแหละกลางกักนั่นแหละ แล้วเอาใจของเราไปจดอยู่กลางกักนั่นแหละเห็นจำกิรูสี่อย่างจดอยู่กลางกักนั่น กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์นั่นมีที่ตั้งแห่งเดียวเท่านั้นใจ เขาบอกว่าตั้งใจนะแล้วก็ต้องเอาเอาใจไปหยุดตรงนั้นทีเดียวที่จะถูกเป้าหมายใจดำ เขาบอกว่าตั้งใจนะเวลานี้เองจะทำบุญทำกุศล เราก็ต้องตั้งใจตรงนั้น บัดนี้เราจะ รักษาศีลก็ต้องตั้งใจตรงนั้น บัดนี้เราจะเจริญภาวนาละเราก็ต้องตั้งใจตรงนั้นเหมือนกัน ต้องเอาใจไปหยุดตรงนั้น กลาง เมื่อเอาใจไปหยุดอยู่กลางนั่นแล้วแล้วก็ ใช้สัญญาจำให้มั่น หยุดนิ่ง บังคับให้นิ่งเจ้า ถ้าไม่นิ่งก็ต้องใช้บริกรรมภาวนาบังคับไว้ บังคับให้ใจหยุดบังคับหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้าพอถูกส่วนเข้าใจหยุดนิ่ง ใจหยุด หยุด พอใจหยุดเท่านั้นละถูกตัวสมถะแล้ว นั่นแหละตัวสมถะและหยุดนั่นแหละ หยุดนั่นเองเป็นตัวสำเร็จ ทั้งสาทั้ง ทั้งโลกและทั้งธรรมสำเร็จหมด โลโลกที่จะได้รับความสุขก็ใจต้องหยุด ตามส่วนของโลก ธรรมที่จะได้รับความสุขก็ต้องหยุดตามส่วนของธรรม ท่านได้แนะนำไว้ตามวาระพระบาลีว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี หยุดอันนั่นเอง เป็นตัวสำคัญ เพราะเหตุนั้นต้องทำใจให้หยุด เมื่อใจของเราหยุดแล้ว เราก็ต้องหยุดในหยุดหยุดในหยุดไม่มีถอยหลังกลับ ไม่มีถอยหลังหยุดในหยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุดอยู่นั่นเอง ใจหยุด ใจหยุดต้องถูกกลางนะ ถ้าไม่ถูกกลางใช้ไม่ได้ ต้องหยุดเข้าสิบเข้าศูนย์เข้าส่วนก็เอ่อต้องหยุดเข้าสิบต้องหยุดเข้าสิบเข้าศูนย์เข้าส่วนถูกสิบถูกศูนย์ถูกส่วน ถ้าหยุดกลางกายเช่นนั้นถูกสิบ พอถูกพอถูกพอถูกสิบเท่านั้นไม่ช้าจะเข้าถึงศูนย์ พอถูกสิบเท่านั้นไม่ช้าจะเข้าถึงศูนย์ พอถูกสิบแล้วก็ ก็จะเข้าถึงศูนย์ทีเดียว โบราณถึงนี้ท่านได้พูดกันว่าเห็นสิบแล้วเห็นศูนย์ เป็นข้าวมูลสืบกันมา เที่ยงแท้แน่นักหนา ตั้งอนิจจาเป็นอาจิน จุติแล้วปฏิสนธิย่อมเวียนวนอยู่ทั้งสิ้น สังขาราไม่ยืนยิน <coughs> ราคีสิ้นเป็นตัวมา อืมสิบศูนย์นี้เป็นตัวสำคัญนัก สัตว์โลกจะเกิดในในในโลกได้ต้องอาศัยเข้าสิบสุก็ต้องอาศัยเข้าสิบ แล้วตกศูนย์จึงเกิดได้ถ้าเข้าสิบไม่ตกศูนย์แล้วก็เกิดไม่ได้ นี่โลกธรรมต้องอาศัยกันอย่างนี้ <coughs> ส่วนทางธรรมเล่าต้องเข้าสิบ เข้าสิบแล้วก็ตกศูนย์ ตกศูนย์คือใจหยุด พอใจหยุดนั่นเรียกว่าเข้าสิบแล้ว เห็นเป็นดวงใสถ้าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ผุดขึ้นที่ใจหยุดนั่นแหละ นั่นตกศูนย์แล้ว เข้าสิบแล้วเห็นศูนย์แล้วนั่นแหละเรียกว่าเข้าสิบแล้วเห็นศูนย์ พอเห็นศูนย์ก็ใจหยุดอยู่กลางศูนย์นั่นเชียว กลางดวงใสถ้าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นั่น ดวงนั่นแหละ เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรืออีกในหนึ่งดวงนั่นแหละ เรียกว่าปฐมมรรค หนทางเบื้องต้นมรรคผลนิพพาน จะไปสู่มรรคผลนิพพานต้องเข้ากลางดวงนั้นดวงแห่งเดียวไปที่ทางเดียวทางอื่นไม่มี เมื่อเข้ากลาง <coughs> ดวง ศูนย์นั่นได้แล้ว เรียกว่าปฐมมรรค <coughs> ในหนึ่งอีกในหนึ่งดวงนั่นแหละ เรียกว่า <coughs> เอกายนมรรค แปลว่าหนทางเอก ไม่มีโทสองไม่มีแปลว่าหนทางหนึ่งสองไม่มี หนึ่งทีเดียว ดวงนั้นแหละเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นทางไปของพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหมดในสากลโลก ในสากลธรรม พระพุทธเจ้าพระอรหันต์จะเข้าไปสู่นิพพานต้องไปทางนี้ทางเดียว ทางไม่ไม่ซ้ำกันเออ <coughs> ไม่มีทางแตกแยกจากกัน ไปแนวเดียวทางเดียวกันหมด แต่ว่าการไปนั้น บางท่านเร็วบางท่านช้า ไม่เหมือนกัน คำที่ว่าไม่เหมือนกันนี่แหละ ถึงจัดได้ชื่อว่า ไม่ซ้ำกัน คำว่าไม่ซ้ำกันนะเพราะเร็วกว่ากันช้ากว่ากัน แล้วแต่ นิสัยวาสนาของตัวที่สั่งสมอบรมไว้ แต่ว่าทางไปนั้นเป็นทางเดียวกันหมด เป็นเอกายนมรรคหนทางเส้นเดียว เมื่อจะไป ต้องหยุด นี่ก็แปลกทางโลกเขาไปแล้วก็ต้องเร็วเขาเรือบินรถยนต์ไปทีเดียวมันถึงจะเร็วถึงจะถึง ทางธรรมไม่ใช่เช่นนั้นถ้าเมื่อจะไปแล้วต้องหยุด เขาหยุดแล้วจึงจะเร็วจึงจะถึง นั่นเนี่ยแปลกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นต้องเอาใจหยุดนั่นเองจึงจะเร็วจึงจะถึง ต้องเอาใจหยุดหยุดอยู่กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ หยุดทีเดียวพอหยุดถูกส่วนเห็นดวงใสดวงใสนั่นแหละ เรียกว่าเอกายนมรรคหรือเรียกว่า ปฐมมรรคหรือเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานตาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ใจก็หยุดนิ่งอยู่กลางดวงนั้น พอหยุดนิ่งถูกส่วนเข้าเท่านั้น หยุด ในหยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุดพอถูกส่วนเข้าเท่านั้น หยุดในหยุด กลางของหยุดหยุดในหยุดกลางของหยุดเรื่อยเข้าไปเห็นดวงอีกดวงหนึ่งเท่าเท่ากัน อยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้นเรียกว่าดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลนั้น พอถูกส่วนเข้า เห็นอีกดวงหนึ่ง เท่าเท่ากันเรียกว่าดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธินั้น พอถูกส่วนเข้าเห็นอีกดวงหนึ่ง เรียกว่าดวงปัญญาดวงเท่าเท่ากัน หยุดอยู่กลางดวงปัญญานั้นพอถูกส่วนเข้าเห็นอีกดวงเรียกว่าดวงวิมุตติ ใสละเอียดหนักลงไป หยุดอยู่กลางดวงวิมุตตินั้น พอถูกส่วนเข้าเห็นอีกดวงเรียกว่าดวงวิมุตติญาณทัศนะ หยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั่นอยู่ที่เดียวกัน ถูกส่วนเข้า เห็นตัวกายมนุษย์ของเราที่ไปที่นอนฝันออกไปที่ไปเกิดมาเกิด เขาเรียกว่ากายมนุษย์ละเอียด พอเราไปเห็นเข้าเท่านั้น อ๋อกายนี้ เวลาฝันเราเคยเห็นเคยไปกับมันมันไปทำกิจหน้าที่ฝัน เวลาตื่นแล้วไม่รู้มันไปอยู่ที่ไหน บัดนี้เรามาเห็นแล้วไปอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั่นเอง เมื่อเห็นแล้วก็ให้กายมนุษย์ละเอียดนั่น นั่งเขาเหมือนกายมนุษย์หยาบข้างนอกนี่ มันก็นั่ง เมื่อนั่งถูกส่วนกันแล้วใจมนุษย์ละเอียดก็หยุดนิ่งอยู่ ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้กายมนุษย์ละเอียด หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้กายมนุษย์ละเอียดพอถูกส่วนเข้า หยุดถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละ เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน พอถูกส่วนเข้าเห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเข้าเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิพอถูกส่วนก็เห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนก็เห็นดวงวิมุตติดวงเท่าๆกัน หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงวิมุตติถูกส่วนก็เห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่ศูนย์กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกายทิพย์ไอ้กายทิพย์นั่ง แบบเดียวกับกายมนุษย์ละเอียดนั่น ใจของกายทิพย์หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายทิพย์ พอถูกส่วนเข้าเห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถูกส่วนเข้าเห็นดวงศีลหยุดอยู่ศูนย์กลางดวงศีลถูกส่วนเข้า เห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเข้าเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเข้าเห็นดวงวิมุตติ หยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตตินะถูกส่วนเข้า เห็นกายทิพย์ละเอียดใจกายทิพย์ละเอียดนั่งอยู่ศูนย์นั่ง ใจกายทิพย์ละเอียดก็นิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมทำให้กายทิพย์ละเอียดถูกส่วนเข้าเห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหยุดอยู่กลางหยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเข้า เห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนก็เห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญา หยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า เห็นกายรูปพรหมใจกายรูปพรหมก็นิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำหยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำกายรูปพรหม ก็หยุดอยู่กลางดวงธรรมที่ทำกายรูปพรหมพอถูกส่วนเข้าเห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ใจกายรูปพรหม เมื่อหยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานแล้วถูกส่วนเข้าเห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่ถึงกลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า เห็นกายรูปพรหมละเอียดใจกายรูปพรหมละเอียดหยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้กายรูปพรหมละเอียดถูกส่วนก็เห็นดวง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนก็เห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิ ถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติ หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกายอรูปพรหมใจกายอรูปพรหมก็หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำกายรูปพรหม พอถูกส่วนก็เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเข้าเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกายธรรม รูปมพระปฏิมากรเกศดอกบัวตูมใสเป็นกระจกตรงเราหน้า หน้าตักโตเล็กตามส่วน หน้าตักเท่าไหนดวงธรรมที่ทำให้เป็นธรรมกายโตเท่านั้นกลมรอบตัวอยู่กลางกายธรรมกายนั้น ธรรมกายนั้นเป็นตัวพุทธรัตนะดวงธรรมที่ทำให้เป็นธรรมกายนั้นเป็นธรรมรัตนะ ใจพุทธรัตนะเราก็หยุดนิ่งศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นธรรมกาย พอหยุดถูกส่วนเข้า เห็นดวง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเท่ากับดวงธรรม หยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเข้า เห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนก็เห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกายธรรม ละเอียด โตกว่า ธรรมกาย ที่เห็นแล้วนั้น ห้าเท่า โตกว่าห้าเท่า ใจกายธรรมละเอียดก็หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้กายธรรมละเอียด ถูกส่วนเข้าเห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานขยายส่วนโตหนักขึ้นไป ใจก็หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถูกส่วนก็เห็นดวงศีลหยุดนิ่งอยู่กลางหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกายธรรมพระโสดาหน้าตักห้าวาสูงห้าวาเกศดอกบัวตูมใสหนักขึ้นใจกายพระโสดาก็หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายพระโสดาถูกส่วนเห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หยุดนิ่งหยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเข้า เห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญา หยุดอยู่กลางดวงปัญญา ถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกายธรรมละเอียดอยู่ในกลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานของพระโสดานั้น หน้าตักสิบวา ใจใจของ กายพระโสดาละเอียดหยุดนิ่งสูงศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้กายพระโสดาละเอียดถูกส่วนเข้าเห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หยุดนิ่งศูนย์กลางดวงดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนก็เห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกายพระสกิทาคาหน้าตักสิบวาสูงสิบวาเกศดอกบัวตูมใสหนักขึ้นใจพระสกิทาคาก็หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นพระสกิทาคา ถูกส่วนก็เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเข้าเห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกาย พระสกิทาคาละเอียดหน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวาเกศดอกบัวตูมใสหนักขึ้นใจของพระสกิทาคาละเอียดหยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้พระสกิทาคาละเอียด ถูกส่วนก็เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนก็เห็นดวงศีล หยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกายพระอนาคาหน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวาเกศดอกบัวตูมใสหนักขึ้นใจพระอนาคาก็หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำเป็นพระอนาคาถูกส่วนเข้า เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่หยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้า ก็เห็นกาย พระอนาคาละเอียดหน้าตัก ยี่สิบวาสูงยี่สิบวาเกศดอกบัวตูมใสหนักขึ้นใจของพระอนาคาละเอียดก็หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำเป็นพระอนาคาละเอียด ถูกส่วนเข้า เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเห็นดวงศีลหยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้าเห็นกายพระอรหันต์หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวาเกศดอกบัวตูม ดวงธรรมที่ทำเป็นพระอรหันต์ก็ยี่สิบวากลมรอบตัว หยุดเยืองใจพระอรหันต์ก็หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำเป็นกายพระอรหันต์ถูกส่วนเข้า เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน วัดป่าเส้นศูนย์กลางยี่สิบวากลมรอบตัวเหมือนกัน หยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานถูกส่วนเห็นดวงศีลวัดป่าเส้นศูนย์กลางยี่สิบวากลมรอบตัวเหมือนกัน หยุดอยู่กลางดวงศีลถูกส่วนเห็นดวงสมาธิ วัดป่าเส้นศูนย์กลางยี่สิบวากลมรอบตัวเหมือนกันหยุดอยู่กลางดวงสมาธิถูกส่วนเห็นดวงปัญญา วัดป่าพาเห็นดวงปัญญาวัดป่าเส้นศูนย์กลางยี่สิบวากลมรอบตัวเหมือนกันหยุดอยู่กลางดวงปัญญาถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติวัดป่าเส้นศูนย์กลางยี่สิบวากลมรอบตัวเหมือนกัน หยุดอยู่กลางดวงวิมุตติถูกส่วนเห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะวัดป่าเส้นศูนย์กลางยี่สิบวากลมรอบตัวเหมือนกันหยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนเข้าเห็นกายพระอรหันต์ละเอียด สวยงามมากนี่เป็นกายที่แปด เมื่อถึงพระอรหันต์นี้แล้วหลุดกิเลสหมด ไม่มีกิเลสเลย เสร็จกิจในพุทธศาสนา ทางสมถะวิปัสสนาตลอด ตั้งแต่กายมนุษย์ถึงกายรูปประพรหมละเอียด แค่นั้นเรียกว่าขั้นสมถะ ตั้งแต่กายธรรม โคตรภูทั้งหยาบทั้งละเอียดจนกระทั่งถึงกายพระอรหันต์ทั้งหยาบทั้งละเอียดนี้ขั้นวิปัสสนาทางนั้น